สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัท Thorauto นะคะ วันนี้ออมจะมารีวิวรถคันนี้ให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ขอคนรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ออกคนเดียวจบเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะคะ หากใครดูคลิปนี้มาออมจัดของแถมไปให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ หรือว่าพรมไดมอนด์คัทมาชมรายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันก่อนเลย ในส่วนของด้านหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีเทานะคะ ช่องรับลมได้เป็นสีดำแนวนอนสวยๆเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบหก นะคะ เดิมโรงงานเลย ได้ยางปีใหม่ๆไปให้ใช้งานด้วยนะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัว มาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะ ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นสีดำล้วนนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังค่ะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาดูในส่วนของหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย แผ่นเพจนะคะ ตรงรุ่นนะ ปี สองพันยี่สิบ แล้วมาดูโครงสร้างรถนะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานนะคะ ลูกค้าเรียงกันสวยๆเลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย แอร์ตอนหลังนะคะ เรามีมาให้สองช่องแบบนี้เลยนะ ฐานรองเท้ามีให้ แล้วหัวน็อตฝาประตูนะ อ่า ดูหัวน็อตฝาประตู ไม่มีการแกะหรือว่าไขเลยนะคะ ลูกค้า โครงสร้างรถนะ นี่ เม็ดอาร์ตสวยๆเลย เม็ดอาร์ตเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ ลูกค้ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ ในส่วนของด้านท้ายคันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้สองจุดนะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียม ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังก็กว้างเลยนะ เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วด้านล่างนะคะคันนี้ก็มาพร้อมกับ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่นะคะ นี่มีที่เก็บแม่แรงให้สวยๆเลย แล้วก็รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ เดิมโรงงานนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดเช่นเดียวกันนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุ มาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารฝั่งนี้กันต่อเลย ตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีฉีกขาดนะคะ นี่ตัวเบาะตึงๆเลย ตัวเบาะตึงๆเลยนะคะ ลูกค้า กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ แล้วก็กระจกฝั่งคนขับปรับลงออโต้นะคะสามบานหลังก็จะเป็นปรับแบบ manual พวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านตัวพวงมาลัยได้เลย แล้วเลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลนะ วิทยุเดิมโรงงานนะคะ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็ใส่ ซี ดี ได้นะ แอร์ได้เป็นแบบออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะ ตัวเบาะฝั่งนี้นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะ ตัวเบาะนะ เบาะหนังตึงๆเลย คันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ ลูกค้า สภาพห้องเครื่องนะคะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่ครบเลย แล้วดูหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีไขนะ หัวน็อตฝากระโปรง แผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ลูกค้า สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดเลย แล้วดูหัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีไขเช่นเดียวกันนะ นี่คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีก สำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ